รีวิวเครื่องเล่นเทป CD แล้วก็วิทยุนะฮะ Casio Model CD 33C นะครับตัวนี้ใช้งานได้เต็มระบบนะครับไฟ 220 โวลต์บ้านเรานะครับมีสายไฟแถมให้นะครับตรงรุ่นนะครับ นะฮะสายไฟแถมให้เลยเสียบไฟตรงบ้านเราได้เลยนะครับ220 โวลต์นะครับ ใช้งานได้เต็มระบบ CD รองรับ Audio Disc นะฮะไม่รองรับ MP3 นะครับ ไปเสียบปลั๊กปุ๊บมันจะขึ้น timer อย่างนี้ตัวนี้มี timer ตั้งปลุกได้นะฮะนี่ นะครับตัวนี้เป็น snooze นะฮะตั้งปลุกได้นะครับ พวกนี้เป็นพวกฟังก์ชัน FM Stereo Mono นะฮะ นี่ Open นะฮะ เริ่มเปิดเครื่องมานี่เปิดตรงนี้ก่อนนะครับนี่คือปุ่ม power นะฮะ ส่วนนี้เป็นปุ่ม surround นะฮะเทป Stereo surround นะฮะ เดี๋ยวทดสอบระบบ CD นะครับ ตัวนี้ CD อ่านเร็วฮะรองรับ Audio CD นะฮะไม่ได้รองรับ MP3 นะ อ่านเร็วมากนะครับ อันนี้พวกฟังก์ชัน CD นะครับ ตัวนี้เสียงดีมากนะ ส่วนปุ่มนี้เป็นตัวเพิ่มลดแสงจอนะฮะ นี่ฮะเพิ่มได้นะ เนี่ย next track นะฮะพวกนี้เป็น นะตั้ง timer เวลา ส่วนพวกนี้เป็น reverse random นะฮะ พวกนี้คือฟังก์ชัน ตั้งปลุกนะฮะ อันนี้เสียง mono stereo นะ อันนี้ตั้งปลุกนะฮะ ตั้งปลุกตั้ง sleep อันนี้ตั้ง sleep นะ ทดสอบอัดนะตัวนี้อัดจาก CD ลงเทปอัดจากวิทยุลงเทปได้เลยนะครับ ได้หมดเลย ช่วงฟังก์ชันอยู่ตรงนี้นะ CD เลื่อนมาตรงกลางบนสุดวิทยุล่างสุดเป็นเทปนะครับอันนี้ปุ่ม power นะ อันนี้ surround นะฮะ เพลงผมไม่สามารถเปิดสุดได้นะเครื่องตรงลำโพงเป็นกำมะหยี่นะฮะเป็นผ้านะครับ มีรอยบ้างนะตามกาลเวลาสินค้ามือสองงดดราม่านะครับ ทดสอบฟังเทปที่อัดนะเลื่อนลงมาล่างสุดนะครับ ก็หน้าก็หลังได้ปกติทุกอย่างนะครับ ที่อาจจะซีดีเมื่อกี้นะฮะ อันนี้ ผมนี่เลื่อนได้นะ นะฮะจาก CD เมื่อกี้นะหูฟังจะออกปกตินะครับ ต่อไประบบวิทยุนะฮะวิทยุเรื่องขึ้นบนสุดนะ แล้วก็ tuner อยู่ตรงนี้นะฮะ วิทยุถึงคลื่น108บ้านเรารับคลื่นได้ทุกคลื่นของบ้านเรานะครับ เป็น auto detect นะฮะเจอคลื่นจะ
ครับ
ค่ะขอบพระคุณด้วยเช่นกันค่ะฝากประชาสัมพันธ์นะคะว่าโทรมาสายด่วน 1300ได้เลยนะคะ
เป็น auto detect เลยระบบสเตอริโอนะฮะ ตัวนี้หน้าจอ LCD ใหญ่นะ
ครับ
ทดสอบอาจจะวิทยุลงเทปนะครับ
ทั้งเรื่องทุกเรื่องค่ะถ้าขาดอาหารไม่มีอาหารรับประทานอะไรต่างๆที่คุณเดือดร้อนพมช่วยเหลือค่ะ
อ่า
ค่ะ
ฟรีฟรีไหมฮะ 1300 โทรฟรี
อันนี้เปลี่ยน FM AM อยู่ตรงนี้นะฮะ AM FM นะ
ได้ค่ะ
ขอบพระคุณมากครับ
ค่ะ
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับนะฮะคุณพัช
ทดสอบฟังที่อัดจากวิทยุนะครับ
ทุกเรื่องค่ะถ้าขาดอาหารไม่มีอาหารรับประทานอะไรต่างๆที่คุณเดือดร้อนพ
ที่อัดจากวิทยุนะครับ
อ่า
มช่วยเหลือค่ะ
ค่ะ
ฟรีฟรี
ต่อไปฟังระบบเทปนะครับ เสียงดีมากฮะตัวนี้นะเสียงทุ้มเสียงเบสออก
กลับบ้านแล้วไปหลอกพ่อขายหน้าบางบ่อและที่บาง
เสาวิทยุไม่หักไม่งอนะสภาพดีเลยนะครับ
อัดแผ่นเซตแล่นตะเลิดจ้างโคศกเปิด4 เดือนพอดี เงินหมดแล้วเพลงก็เงียบนาไรข้าวเทียบไม่ดังสักที อยากงูเลยกลายเป็นเต่า
อันนี้วอลลุ่มนะ
ต้องมายืน
อันนี้สนูตพวกตั้งปลุกนะ
เมื่อโดนหลอกฟรี
ครับ
ดวงต่ำเดินย่ำตีนเปล่ามานั่ง
โอเคนะครับขอจบการรีวิวนะครับขอบคุณครับ